<laughs> ลีจะทำหน้าแบบไหนนะถ้ารู้ว่าเรามาเซอร์ไพรส์ถึงบ้าน <laughs> เอาล่ะหนึ่งสองเอย ติดกำแพงซะงั้น เอาใหม่แล้วกัน <laughs> ลีจะเอ
อืม ใครเอ้ย
แม็กแม็กแม็กมาได้ไงอะไหนวันนี้แม็กบอกจะเฝ้าร้านไม่ใช่หรอ
ใครเหรอจ๊ะผัวหนูเหรอ
เออพี่ฟอร์ดจ๊ะพี่ฟอร์ดเงียบๆก่อนนะจ๊ะแม็กใจเย็นนะไม่ได้เป็นอย่างที่แม็กคิดหรอก
แล้วมันเป็นแบบไหนล่ะลี่
คือว่า เนี่ยพี่ฟอร์ดไงเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันอะแล้วพอดีว่าพี่ฟอร์ดอะเขาปวดตัวฉันก็เลยชวนเขามาที่ห้องอะเพื่อที่จะนวดให้เขาอะ
นี่ลี่นวดเป็นด้วยเหรอ
อืมฉันไปเรียนออนไลน์มาน่ะกะว่าจะหารายได้เสริมอะ
ไม่เห็นจะรู้เลย ว่าลี่เรียนออนไลน์นวดได้ด้วยอะ
ได้สิจ๊ะจริงไหมพี่ฟอร์ด
ไม่จริงฉันสองคนกำลังทำเรื่องอย่างว่านั่นแหละ
เอ้ยพี่ฟอร์ด
โอ้ยพี่ลูกผู้ชายพอน้องลี่บอกความจริงผัวน้องลี่ไปเลยบอกไปเลยว่าที่น้องลี่ทำแบบเนี้ยพอน้องลี่อยากได้ตังค์ผัวน้องลี่มันเป็นผู้ชายแต่มันไม่มีปัญญาหาตังค์เลี้ยงน้องลี่เองมันก็ต้องทำใจดิวะใช่ไหมพ่อหนุ่ม
เออแม็ก
อย่างนั้นเหรอลี่
เออคือว่า
เออฉันมันไม่มีตังค์ ก็เลยทำให้ลี่รักฉันคนเดียวไม่ได้เหรอ
เออ
ตอบไปเลยน้องลี่โอ้
เอออืมใช่ฉันเป็นผู้หญิงอ่ะฉันก็ต้องอยากได้แฟนที่มีตังค์เลี้ยงดูหน่อยอ่ะฉันไม่อยากทำงานหนักแล้วอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ
เอาเป็นว่าถ้าแม็กอยากให้เรากลับไปรักแม็กอีกอ่ะแม็กก็ไปหาเงินมาแล้วกันนะ
ลี่
ฝากทำความสะอาดบนเตียงให้ด้วยแล้วกันนะพี่ฟอร์ดคะเราไปที่อื่นกันเถอะค่ะ
ได้จ้า
น้ำใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้เลยหรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่
มาแล้วครับทุกคน 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะสำหรับกิจกรรมเชิญรับยาช่องสองไม่ใช่ล็อกเป้าเข้าชาร์จ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะค่ากระสุนเริ่มต้นแค่9เพชรแค่นั้นนะครับทุกคนครับและบอกเลยนะฮะว่าการันตีได้รับของรางวัลใหญ่ใน 9 ครั้งนี่เราก็แค่สุ่มนะสุ่มว่าอันไหนเป็นอะไรนะทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะเปิดเจอเร็วเราก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะนี่ผมได้ปีกแล้วเป็นไงอะ สุดท้ายเราก็ได้จุดแล้วโอ้ยอย่าลืมกันนะฮะทุกคนครับตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะรีบเลยกิจกรรมใหม่ครับทุกคนครับเล่นครบ 200 มีดบินเข้าคลังโอ้ยเข้าไปกันเลยลุยนี่ฮะตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับทุกคนครับเพียงทุกคนนะฮะสะสมเวลาเล่นนะฮะเพื่อมารับไอเทมฟรีๆกันได้เลยนะครับทุกคนครับเล่นครบ200 นาทีก็รับมีด skin มีดอันนี้ไปเลยนะง่ายๆโอ้โหสุดยอดรีบกันเลยครับ
ใจเย็นไว้ใจเย็นเฮ้ยมันสุดเลยเพื่อนลงมาก่อนลงมาก่อนเออมาคุยกันก่อนใจเย็นเฮ้ยลงมาก่อนนะ
กูจะตาย ไม่เอากูไม่อยู่แล้ว กูไม่ ทำไมความรักมันเจ็บปวดขนาดนี้วะไหนใครๆก็บอกว่ามีความรักแล้วก็มีความสุข ไอตอนมีความสุขมันก็สุขอยู่หรอกแต่ตอนเจ็บมันก็เจ็บมากๆเลยว่ะ
โอ้ยเพื่อนไม่เป็นไรนะผู้หญิงมีตั้งมากมายว่ะ
แต่ผู้หญิงแบบเธอมันมีคนเดียวไง
โอ้ยก็ผู้หญิงหน้าเงินขนาดนั้นแกจะไปรักมันอีกทำไมวะ
แต่มันก็จริงด้วย มันก็จริงยังไงหัวจุกนั่นว่าฉันเป็นผู้ชายอ่ะแต่ฉันแม่งไม่มีปัญญาหาเงินทำให้เธอมีความสุขได้อ่ะฉันนี่มันแม่ง แย่จริงเลยว่ะ
โอ้ย ถ้างั้นแกก็ไปหางานทำหรือว่าไปทำธุรกิจอะไรดีวะที่มันจะได้รวยๆอ่ะ
ฉันก็ทำอยู่ทุกวันนี่เปิดร้านของฉันไง
เออฉันไม่ได้ว่าอะไรแกนะเว้ยแม็กแต่ร้านขายของแกกำไรวันหนึ่งอ่ะมันไม่กี่ร้อยเองนะเว้ยถ้าแกอยากรวยอ่ะแกก็เริ่มจากการแบบไปหางานอะไรทำสักอย่างก่อนที่ไม่ได้เงินเยอะกว่าร้านขายของแกและหลังจากนั้นแกก็ค่อยๆอัพเงินเดือนแกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไงเดี๋ยวแกก็รวย
เออแล้วฉันต้องไปทำงานอะไรอ่ะฉันไม่เคยไปสมัครงานที่ไหนนี่หว่าเกิดมาก็เปิดแต่ร้านขายของอ่ะ
เอางี้ฉันรู้จักเฮียซ่อมรถอยู่คนหนึ่งแกซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เป็นนี่หว่าเดี๋ยวฉันพาแกไปสมัครแต่แกต้องสัมภาษณ์ให้ผ่านก่อนนะเว้ย
เออฉันสัมภาษณ์ไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกใส่หูฟังเดี๋ยวฉันก็ใส่หูฟังแล้วเดี๋ยวฉันช่วยแกเอง อืม แกเหรอที่จะมาสมัครงานอ่ะ
เออ
เอาเอออะไรก็ตอบไปดีวะ
เออครับใช่ครับ
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแม็กครับเฮีย
แล้วซ่อมอะไรเป็นบ้างอ่ะ
เออ
แกตอบไปเลยว่าแกซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็น
แต่ฉันทำเป็นแค่นิดหน่อยนะเว้ย
ฮะคุยกับใครอ่ะ
เออป่าครับเฮีย คือผมซ่อมมอไซค์เป็นนิดหน่อยอะครับ
อืมซ่อมมอไซค์เป็นแล้วว่าแต่ถ้าเป็นพวกรถยนต์อ่ะเป็นไหม
เออ
เออขอโทษนะคะพี่
ครับผมครับผม
เออดีนี่หว่ามอไซค์ก็เป็นรถยนต์ก็เป็น
เออจริงๆแล้วเฮีย
นี่ฉันจะบอกแกให้นะเว้ยพูดอะไรแล้วต้องทำให้ตามนั้นนะกลับไปกลับมาแกโดนฉันเตะแน่
ครับเฮีย
แล้วว่าแต่แกนี่มีครอบครัวหรือยังเนี่ย
มีอะไรเหรอครับมีอะไรเหรอครับ
เอา ก็ถามว่ามีครอบครัวหรือยัง
พี่มีเบอร์ของยามหรือว่าคนดูแลแถวนี้ไหมอะคะ
เอาไปทำอะไรล่ะครับ
เอาไปทำอะไรล่ะครับ
นี่แกฉันถามอะไรก็ตอบดิฉันแค่อยากรู้ว่าแกจะมีความรับผิดชอบไหมมีครอบครัวไหม
มีครับเดี๋ยวผมโทรเรียกมาให้นะครับ
มีครับเดี๋ยวผมโทรเรียกมาให้นะครับ
เออ ไม่ต้องโทรมาแค่ถามว่ามีไม่มีสรุปมีใช่ไหมเออ
ขอบคุณนะคะพี่ คือเมื่อกี้หนูกำลังซื้ออาหารอยู่อะแล้วมีไอ้พวกโรคจิตเดินตามอะค่ะ
เอาล่ะฉันทดสอบแกหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่าลูกค้าถอยรถเข้ามาจะมาซ่อมกับเราปุ๊บคำแรกที่แกจะทักทายลูกค้าคือ
โอ้ยโรคจิตเอ้ย
โอ้ยโรคจิตเอ้ย
ฮะแกจะไปด่าลูกค้าทำไมกันเล่า
เออ ไม่ใช่นะครับเฮีย
ไม่ใช่อะไรของแก
ไอ้โรคจิตที่ตามหนูอะอายุก็เยอะแล้วนะคะ แถมมากระซิบหนูว่าจะขอเลี้ยงดูหนูอีกอะ
หืมไอ้เฒ่าหัวงูเอ้ย
เออไอ้เฒ่าหัวงูเอ้ย
แกด่าฉันเหรอ
เออไม่ใช่ครับเฮียผมไม่ได้ด่าเฮียนะครับ
แกด่าฉันว่าเท่าหัวงูเหรอ
ไม่ใช่ครับ
รีบไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ
อ้ายครับ ยังหัวเราะอีก
โอเคโอเคโอเค
หยุดนะเว้ย
โอ้ยเออขอโทษใครไปรู้ว่าวะ
เพราะแกเลยเนี่ยแล้วงี้ฉันจะไปทำงานที่ไหนต่ออ่ะฉันอยากมีงานทำฉันอยากได้เงินเยอะๆด้วย
โอเคเพื่อนโอเคแม็กแกใจเย็นดิวะฉันน่ะรู้จักคนเยอะเดี๋ยวฉันพาแกไปสมัครงานอื่น
แต่ครั้งต่อไปอ่ะถ้าเกิดใครมาคุยกับแกอย่าเพิ่งคุยกับเขาช่วยฉันก่อน
เออแต่แกแม่งฟังแล้วก็ไม่แยกแยะเลยพูดตามฉันซะหมดอ่ะ
ฉันจะไปรู้ไหมเล่าคนไม่เคยสัมภาษณ์ด้วยก็นึกว่าต้องพูดแบบนั้นจริงอ่ะ
จะบ้าเหรอฮะไปด่าเจ้านายว่าเฒ่าหัวงูเนี่ยนะใครเขาสัมภาษณ์งานแบบนั้นกัน
เออฉันไม่รู้นี่หว่า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาแกไปที่ใหม่แล้วกันนะ
อืมครั้งนี้เอาดีๆนุ้ย
เออแต่ก่อนที่ฉันช่วยแก แก ช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งดิ
อะอะไรอ่ะ
ก็ไอ้สาวที่เข้ามาคุยกับฉันตอนที่ฉันช่วยแกอยู่เมื่อกี้คือเขาชวนฉันกินข้าวอะดิ
อืมติดสาวซะงั้นเออแกก็ไปเถอะพรุ่งนี้ค่อยไปสมัครงานต่อก็ได้
ไม่ใช่ฉันอยากให้เขาประทับใจฉันไงแกช่วยไปเล่นเป็นโรคจิตให้หน่อยดิ
ฮะ จะให้ฉันไปเล่นโรคจิตทำไมวะเขาชวนแกกินข้าวเนี่ยแค่นี้เขาก็ชอบแกแล้วมั้ง
เฮ้ยแกนี่นะเขาเรียกว่าฉันอยากแบบปิดจ็อบให้เร็วที่สุดไงคนนี้ฉันชอบจริงๆด้วยโคตรสเปคอะแม่ของลูกเห็นแล้ว
อ้อฉันช่วยแกจริงๆเหรอวะเนี่ยเย็นแล้วนะ
นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปสมัครงานใหม่
เออ แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างอะ สวัสดีครับ ผมเป็นโรคจิตนะครับ
เป็นโรคจิตเหรอคะ อย่าเข้ามายุ่งนะ
จะยุ่งจะยุ่งจะบีบจะบีบจะคันแล้วนะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ยแกเป็นใครกันน่ะ
เสียงพระเอกมาเชียว อย่ามายุ่งผู้หญิงคนนี้ฉันกำลังจะบีบจะบีบจะคันแล้วนะ
อย่ายุ่งกับเธอคนเนี้ยเธอเป็นผู้หญิงของฉันนะเว้ย
คุณก้า
ไม่ต้องกลัวนะครับคุณแตงกวาผมอ่ะพร้อมจะปกป้องคุณเสมอ
ขอบคุณนะคะคุณก้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษอย่างผมอยู่แล้ว นี่ไอ้โรคจิต แก ตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยฉันต้องสั่งสอนแกหน่อยแล้ว
ได้ได้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวจัดหนักจัดแต่ไม่เดี๋ยวค่อยมาบีบมาคั้นต่อ
เอ้ย
โอ้ย
แกเห็นไหมวะเมื่อกี้เสียงฉันโคตรหล่อเลยนะเว้ย
เออแล้วเอาไงต่ออ่ะ
แป๊บแป๊บเอ้ยไม่ต้องห่วงนะครับคุณแตงกวาเดี๋ยวผมกำลังจะจัดการไอ้โรคจิตให้คุณแล้วครับมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับรอสักครู่นะครับ <laughs> โคตรหล่อโคตรหล่อพระเอกเว้ย
เฮ้ยแล้วจะให้ฉันทำไงต่อรีบว่ามันดีวะ
เออแกก็แกล้งดิวะแกล้งร้องไงโดนฉันต่อยอะไรเงี้ย
อ๋อเออโอ้ยเจ็บเว้ย
เอ้ยร้องให้มันเนียนๆเลยดิ
เออ แล้วไง
เหมือนโดนต่อยอะเร็ว
เออโอ้ยโอ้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 เจ็บแล้วยอมนะครับ
เอ้ยดีมาก
คุณก้า เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บตรงไหนบ้างไหมอะ
อืมไม่เป็นไรหรอกครับ มันไกลหัวใจครับแค่ผมรู้ว่าคุณแตงกวาเป็นห่วงผมขนาดนี้ผมก็รู้สึกหายเจ็บไปหมดแล้วครับ
หืมขอบคุณนะคะคุณก้า ไม่ได้คุณก้า ฉันต้องแย่แน่เลยอะ
ไม่เป็นไรครับโอ้ย
เป็นไรเหรอคะ
เหมือนผมจะเจ็บตรงหลังนิดหน่อยครับเมื่อกี้ไอ้เจ้านั่นมันผลักผมหลังไปชนกำแพงอะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันพาไปห้องพยาบาลนะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับคือผมไม่ชอบถอดเสื้อต่อหน้าคนเยอะๆอะครับ
เออ
ไม่เป็นไรนะครับคุณแตงกวากลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมไปหาหมอเองได้
ถ้างั้นคุณก้าจะสะดวกไหมคะ ถ้าฉันจะชวนคุณก้าไปที่ห้องฉัน เดี๋ยวฉันทำแผลให้นะคะ
มันจะดีนะ <laughs> มันจะดีเหรอครับคุณแตงกวาผมเกรงใจนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไปที่ห้องฉันน่ะ ไม่มีใครอยู่ด้วย เดี๋ยวฉันทายาให้คุณก้าเองนะคะ
จริงๆผมไปหาหมอเองได้นะครับโอ๊ย
เออ
โอ๊ย
ไปเถอะนะคะคุณก้า นะคะ
โอ๊ยอืมๆๆก็ได้ครับ เอ่อไปก็ได้ครับ
งั้นไปกันค่ะ
เฮ้ย แผนสูงจริงเลยแกเนี่ยเออขอให้มีความสุขด้วย